สนับสนุนโดย KSL บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัดมหาชนเราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ เกตอสายขาดด้วยการมาจัดสอบพวิ้นเลยนะครับออกมาแล้วนะครับขอเอาตัวแรกจากนั้นจบจบ E, E ไม่ใช่ปาครับแขเชิญพให้เป็นอันตรายที่มหาสมุ you <laughs>

นี่แหละ